ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อย เราก็จองโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยครับเนี่ย เราก็เตรียมเดินขึ้นไปแล้ว ได้ข้าวมาแล้วนี่ ข้าวโพด ลาบเหนือ บ้านคุณเชียงใหม่ นี่ ขึ้นไปเลยใช่ไหม โอ้ลืมมันนึกว่าจะลืมกระเป๋าขาวอีก เดินขึ้นมา ก็จะมีที่หมุนวิววิวหมุนติ้วติ้วโรงแรมอะไรเนี่ย โรงแรมบ้านคุณเชียงใหม่ โอ้ต้องเดินขึ้นอีกชั้นหนึ่งน้ำพี่ป๊อปยังมีเต็มกับขวดอยู่
นอนห้องเดียวผม
หนึ่งสอง เปิดไม่ได้อีกแล้ว เอาอีกแล้ว กินฝุ่นหรือกินอะไรวะ มีตู้เย็น มีที่นอน ดูครับ ที่นอน โอ้ ลืมปิด ล็อก ห้องน้ำ โอ้ มีม่านอย่างดีเว้ย โอ้ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ดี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  ดีเลยแหละนี่ โอ้ ดีแล้วถือขวดขึ้นมากรอกเอาน้ำด้วย นี่ ถือขวดขึ้นมากรอกเอาน้ำ เออ
เดี๋ยวลืมไปนู่นเลยลอยแล้วไอ้ไอ้ฟ้าก็ลืมไปขวดหนึ่ง
เรียบร้อย นี่อาหาร
อันน้องก็เดินเข้ามาจะห้าม
อันนี้ไส้ ข้าวโพด นี่ก็ที่นอนโอเคอยู่นะ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดี